สวัสดีครับ หมอพีระนะครับจาก MP Clinic นะครับคลินิกปลูกผมเทคนิค ดี เอช ไอ นะครับก็วันนี้นะครับหมอจะมาพูดเรื่องผมบางคืออะไรและวิธีการรักษาผมบางนะครับก็ผมบางเนี่ยคืออาการของผมที่มีลักษณะเส้นเล็กอ่อนแอนะครับแล้วก็หลุดร่วงง่ายเนาะซึ่งอาการผมบางเนี่ยมันจะทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถปกคลุมหนังศีรษะได้ชัดเจนนะครับเนาะทำให้เวลาเรามองเนี่ยเราจะเห็นหนังศีรษะชัดเจนขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยการรักษาผมบางเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นการรักษาโดยการใช้ยานะครับเนาะก็ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าปกติแล้วการรักษาทางการแพทย์เนี่ยจะแบ่งเป็นสองอย่างด้วยกันหนึ่งคือการใช้ยาสองคือการผ่าตัดรักษานะครับเนาะซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงการใช้ยาซึ่งเป็นการรักษาหลักสำหรับการรักษาเรื่องผมบางนะครับการใช้ยาเนี่ยก็จะทำให้ผมที่เดิมเนี่ยมีขนาดลักษณะเส้นเล็กหรือว่าเส้นบางเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นหนาขึ้นนะครับประมาณนี้เดี๋ยวหมอจะให้ดูรูปนะครับของเวลาเราส่องกล้องรากผมกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวรูปนี้นะครับจะเป็นรูปของผมที่มีลักษณะบางนะครับก็จะเห็นว่ามีความบางแล้วก็เส้นเล็กนะครับแล้วก็เทียบกับผมที่มีลักษณะปกติเดี๋ยวจะให้ดูรูปนะครับอันนี้จะเป็นผมของผมที่ปกตินะครับก็จะเห็นว่าผมที่มันบางเนี่ยมันจะมีความเส้นเล็กเส้นบางมากกว่านะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการใช้ยากันนะครับเนาะการใช้ยารักษาผมบางเนี่ยหลักๆจะประกอบด้วยสามวิธีด้วยกันหนึ่ง หนึ่งคือการใช้ยากินยาทานะครับเนาะสองคือการฉายแสงสามคือการฉีดยาหรือการรักษาด้วยเกล็ดเลือดหรือการฉีด พี อาร์ พี นะครับเนาะซึ่งเดี๋ยวหมอจะพูดในแต่ละหัวข้ออีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณครับ